การตั้งระบบป้องกันการดักฟัง เป็นฟังก์ชันพิเศษ ที่ป้องกันการดักฟังจากบุคคลที่ใช้งานความถี่เดียวกัน เพื่อป้องกันไม่ให้สามารถรับฟังข้อมูลที่สื่อสารได้ชัดเจน ขั้นตอนการเข้าสู่เมนู กดปุ่มฟังก์ชันค้าง 2 วินาที แล้วให้กดปุ่ม Call Squelch เลือกเมนูที่ 15 จากนั้นให้หมุนปุ่ม CH หรือกดปุ่ม Up Down เลือกคำสั่งการทำงานที่ต้องการระหว่าง SCR On เพื่อเปิดการใช้งาน จะปรากฏสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าจอ LCD หรือ SCR Off เพื่อยกเลิกการใช้งาน และเมื่อได้รูปแบบการทำงานที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่ม TCDCS เพื่อยืนยันการทำงาน และทั้งหมดนี้คือการตั้งค่าระบบป้องกันการดักฟัง